บอกแล้วว่าเวลาชื่นชมใคร เวลาจะเอาครูบาอาจารย์ต้นแบบต้นฉบับ ที่ทั้งในอดีตมีผลงานเยอะแยะมากมายนะฮะ บัดนี้ท่านมีชื่อติดอยู่ในระบบโซเชียลมีเดียแล้วนะฮะ ท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ ศิริวรรณของเรา นอกจากที่เราชอบที่จะชงให้ท่านเป็นต้นเรื่องในการดำเนินการหลายๆ อย่างเกี่ยวกับหลักการหลักธรรมที่มีปรากฏในพระพุทธศาสนา จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านอาจารย์ของเราท่านเป็นคนเรียบง่าย และคำพูดคำจาค่อนข้างให้คำสัมภาษณ์คำสอบถามจากรายการข่าวมันเขี้ยวเนี่ยนะฮะ ได้ค่อนข้างออกรสออกชาติ พอฟังแกเมื่อสักครู่เนี่ย รู้สึกว่าท่านอาจารย์ของเราเนี่ยท่านเป็นคนสนุกสนานครื้นเครง เป็นคนไม่ค่อยซีเรียส แล้วก็ไม่มีบาดแผลให้ใครได้จิก หรือได้ไปใส่น้ำยาน้ำพริก ท่านไม่แสบร้อนกับใครๆ ทั้งสิ้น เพราะประวัติของท่านนั้นก็ค่อนข้างที่จะขาวสะอาด แล้วที่สำคัญนอกจากท่านจะเป็นบุคคลต้นคิดหลายๆ เรื่องเกี่ยวกับบาลี เกี่ยวกับนักธรรม แล้วก็เกี่ยวกับบทบาทการปกครองมหาคณิสรของวงการคณะสงฆ์ไทยแล้วเนี่ย จริงๆ พระคุณเจ้ามหาเถรสมาคม ควรที่จะเห็นคุณค่าของบุคคลท่านนี้หน่อยนะฮะ รวมทั้งพระสงฆ์ที่มีบทบาทในวงการมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่มีพระเณรไปเรียน มีพระคุณเจ้าไปเรียน ตอนนี้น่าจะเป็นเมืองขึ้นของฆราวาสแล้วแหละ เพราะฆราวาสเยอะเสียเหลือเกิน ผู้ที่น่าจะขจัดปัดเป่าได้เนี่ย ก็ต้องยืมมือพระกาฬ ยืมมือพระกาฬเยี่ยงท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ ศิริวรรณเนี่ย น่าจะสามารถขจัดได้ คิดว่าขจัดได้ดี ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความสุขุม มีข้อคิดข้ออรรถข้อธรรมที่จะทำให้บรรดาชาวพุทธเนี่ยได้รู้แจ้งเห็นจริง ในเรื่องทัศนคติมุมมองที่มีต่อบทบาทและการปฏิบัติตัวของพระคุณเจ้าในประเทศไทยของฝ่ายเถรวาทเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงคิดว่าคุณค่าของท่านจะปรากฏและตราตรึงให้กับชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้เห็นถึงบริบทและบทบาทของท่านอาจารย์เรื่อยๆ แล้วก็ส่องแววว่าท่านจะไม่ว่างนักนะฮะ เราจะรอให้ท่านว่าง และมีโอกาสก็คงจะได้พบปะและสนทนา พูดคุยสัมภาษณ์กับท่าน แต่ตอนนี้ขอดูท่านบนจอโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ท่านนั้นได้ไปออกในช่องต่างๆ ทุกช่อง ทุกสำนัก จับไปที่เฟซบุ๊กของท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ ศิริวรรณ แต่ก่อนเนี่ยมีคนกดไลค์กดแชร์แค่หลักร้อย ตอนนี้หลักพันจะขึ้นเป็นหลักหมื่น ขอบคุณที่มีบุคคลเยี่ยงท่าน และได้กระโจนตัวออกมาสื่อหลายสำนักให้ความสำคัญ ประชาชนจะได้หูตาสว่าง บุคคลผู้ที่ไม่รู้อรรถรู้ธรรมก็จะได้รู้อรรถรู้ธรรม ผู้ที่ไม่มีความสนใจใฝ่รู้ก็จะได้มีแรงบันดาลในการที่จะศึกษาสนใจใฝ่เรียนรู้จากปราชญ์ของเมืองไทย ที่คร่ำหวอดในดงขมิ้น และรู้จักแม่บทกฎหมาย รู้จักบริบทของพระภิกษุสามเณรเป็นอย่างมาก แม่นเรื่องการประพฤติปฏิบัติ และสแกนกรรมของพระภิกษุสามเณรได้ทุกระเบียบนิ้ว เพียงแต่ว่าท่านจะพูดหรือไม่พูดอีกเรื่องหนึ่ง เพราะโยนิโสมนสิการและปรโตโฆสะของท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ ศิริวรรณเนี่ยต้องบอกว่ามือพระกาศแบบนี้หาได้ยาก เชิญไปกดติดตามท่านทุกช่องทาง แต่ที่ชัดๆก็คือบน Facebook คงไม่ว่างจากคอมเมนต์ ทัวร์อาจจะลงอย่างไม่น่าตกใจ เพราะท่านเป็นคนไม่มีความวิตกกังวลกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ได้ออกรายการทุกช่องบนโลกโซเชียลมีเดียในขณะนี้ จะติดตามท่านต่อไป